เอา อะไร ใครจะอำชิด เด็ก เด็กเด็ก ว้า หมู หมู เหยียบแม่ เหยียบ เหยียบเสย เอา เอายืนดีๆ เดี๋ยวมันเลาะแล้วค่ะโอ้สมใจแล้ว ใจหมูละ สวัสดีค่ะ กันช่องป้านาง Channel นะคะ ไปเลย โอ้โห ดูจะเหยียบคอฉันอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม อ่า น่ะน่ะ ไปไหน ไปไหน ไปไหนหมู เออ <laughs> ยืนดีๆ เดี๋ยวมันหลอดละค่ะ บ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้บ่ฮ้อน ลมเบิดมื้อ ลมเบิดมื้อ หมูน้อยดุกดิก หมูน้อยดุกดิก อ่า สวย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  ชอบจัง ชอบดอกหญ้าข้างทางค่ะ บนรอดดีๆเว้ย เดี๋ยวนอนสุ่มกัน หมูหมูกับอัน นอนเบิดขึ้นสอดแจงแบบ บ่ตีงนะ เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นหนาวถ้าเพิ่นตีงนะ ถ้าขยับก็คือเป็นหนาวไง มาแล้ว อ่ะมึง หมูเห็นหมูเห็นอะไร หมูเห็นยัง ตัวยังดำดำ อ่า <laughs> มีความสุขหลาย ฟินมากเลย อ่าชอบดอกหญ้า สวย อีหยังอีหยังยืนดีๆยืนดีๆ ตื่นเต้น อืม มวน มวน ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่เสื้อตัวนี้เป็น เอ่อ ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วป้านางย่างไปซื้อตลาดนัดเนี่ย <laughs> ซื้อปีที่แล้วอันใส่หลวมกว่านี้ ปีนี้ใส่พอดีนะ ปีที่แล้วใส่แล้วมันจะหลวมก็เอาหนังยางรัดจุก ก็จริงๆคือ เอ่อ ถ้าดูแลเขาดีนะ เขาก็จะบ่ป่วยค่ะ จริงอยู่เหมือนที่ เอฟ ซี หรือว่าหลายๆท่าน บอกว่า น้องหมาพันธุ์นี้นะ ก็จะ เลี้ยงยาก เลี้ยงยาก บ่สบายบ่อยจั่งซี้นะ ป่วยบ่อย อ่า แต่ป้านางป้านาง รู้ทันแล้วเดะ รู้วิธีแล้วว่า คือ คือถ้าเรา ปล่อยเขา อยู่แบบ <laughs> เห็น
ดุเหลือเกิน
เห็นหมานอนข้างทาง โอ้โห
กระโดดใส่เขา
จะกระโดดใส่เขาสิไปบวกแม่ ร้ายกาจ บ่เบิ่งเจ้าของพอเม็ด อ่า เนี่ยค่ะ ก็คือ เหมือนที่หลายๆท่านบอกก็คือเขาจะเลี้ยงยาก แต่ป้านางจับ จับทางเขาเขาออกแล้ว พอจะรู้แล้วว่าเลี้ยงแบบใดจั่งซี้นะ เขาถึงสิบ่ป่วย คือต้องไม่ให้สกปรก สกปรกแล้วเขาก็จะคัน แล้วเขาก็จะแพ้ แล้วเขาก็จะเกา แล้วก็จะเป็นแผล แล้วเขาก็จะป่วย แล้วเขาก็จะเป็นไข้ กินก็อย่ากินทั่วทีปจั่งซี้นะ ไม่ใช่ เรากินอะไรก็เอาให้เขากินทุกอย่างจั่งซี้นะ อันนี้ก็มีผลเร็วแรง ก็ต้องระวังค่ะ ระวังเอาไว้ เราระวังเอาดีกว่าเราไปพาเขาไปหาหมอบ่อยๆ เนี่ยค่ะ เขาก็ แทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะ เนาะเนาะ เป็นปีแล้วเนาะ เป็นไข้รุมๆแค่ตอนนั้นช่วงหน้าฝน เอ่อ ลำบากหน่อย ที่ว่าพาแล่นฝ่าฝน ไปเข้าห้องน้ำจั่งซี้นะ ยามมื้อเช้าน่าสงสารน่าสงสาร ปวดท้อง ก็ฝนก็ตกนะ ตื่นขึ้นมาก็ อย่าว่าแต่เขาเลย เราเวลาปวดเรายังไม่ไหวใช่ไหม เออ นั่นแหละ สงสาร ก็เลยพาแล่นฝ่าฝน ก็มีเป็นไข้หน่อย แต่ก็ดีที่เรา เอ่อ ขอซื้อยาคุณหมอมาไว้ ยาลดไข้แล้วก็เช็ดตัวจังซี้นะ ดูแลเอาค่ะ ปรับ ปรับเปลี่ยนเอา เขารู้วิธีของเขาแล้ว แต่ถ้าไม่สบายนอกเหนือจากนั้นบางทีที่เราดูแลไม่ได้เราก็พาไปหาคุณหมอ แต่จริงๆก็ อ่า เรามาเจอคลินิกที่ คลินิกที่ ดีค่ะ บริการดีแล้วก็ ราคาก็เบาลงหน่อย แต่ว่า ยาก็มาตรฐานเดียวกันนะ บอกถึงนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะดีบ่สิคือหม้องเก่าบ่จั่งซี้นะ แต่เออ แต่จริงๆก็ ก็ไหวอะค่ะ ก็ ก็ภาวนานะ ไม่ให้เขาป่วย <laughs> ก็ดูแลกันไปค่ะ คนเราป่วยเรายัง อ่า ไข้ซื่อๆเรายังบ่เป็นตาอยู่เนาะ นั่นแหละค่ะ ดีนะ เอ่อ บุญรอด บุญรอดบ่ทันไข้เนาะ เป็นแค่หน้าไข่ บ่ <laughs> ยังตอด แตนตอดหรือขี้เข็บตอด หรือต่ออะไรเงี้ย หน้าไข่ใหญ่ว่าซั่น บุญรอดก็แข็งแรงค่ะ บุญรอดดีดี้นี่ก็แข็งแรง เดี๋ยวจะพาพวกเขาไปรับวัคซีน มันจะมีวัคซีนประจำปีมันบ่ ทุกตัวต้องฉีดนะคะ ทุกตัวต้องฉีด โอ้โอ้โอ้
นิโกะ
ใครอ่ะ เขาเห็นอยู่ข้างทางใช่ปะ น้องหมาใช่ไหม เห็นไหม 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 เขาแล่นผ่านซื่อๆนะคะ เห็นปะ ไม่ได้พร้อมบวก
โดนลงไปเลยปุ๊บ
นี่แหละ เห็นไผแล่นผ่านบ่ได้ เห็นบ่ เนี่ย
ไม่ต้องออกทางกระจกแล้วทีนี้
สนใจเลยสนใจเลย
อันตราย
ไม่ได้เลยนะ เนี่ย ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ เป็นโฆษณาให้นำแน่ พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สำนิกก่อน ค่ะ
อันตรายแล้วเปิดกระจกไม่ไม่ได้ มันจะกระโดด ไปใส่เขาจะมันรู้ตัว